นะครับ เป็นงานปูนะครับ ปูชิดแต่ไม่ชิดนะครับ เฮาสิเว้นระยะไว้ประมาณ 2 มิล ไม่เกิน 3 มิลนะครับ นี่เป๊ะครับ ขนาดนี้ อันนี้เป็นเส้นยาวโค้งนะครับ เส้นยาวโค้งครับ ที่เฮาเฮ็ดไว้ พื้น SPC นะครับ ครับ บ่สามารถชิดได้คือกระเบื้องยางนะครับ เพราะว่าเขาสิมีลิ้นล็อกเขานี่ แต่ละลิ้นนะครับ เขาสิมีการ เฮาเหยียบปุ๊บ บ่หลุด แต่ว่าเขาดีเป็นพลาสติก เขาดีก็มีการเซ็ตตัวกัน เหมือนยืดหยุ่นประมาณมิลถึง 2 มิล เขาต้องเว้นไว้นะครับ นะครับ เว้นไว้นะครับ ต้องพอดี กะบ่ให้ห่างคือตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็จะประหยัดนะครับ ประหยัดลงไปตัดบัวออกนะครับ แล้วก็เขาก็ได้มีการเก็บงานแดบ เก็บซิลิโคนให้ลูกค้า แล้วก็ถามว่ามันจะเด้งบ่ บ่เด้งนะครับ ไม่เด้ง เพราะติดตั้งมาครับ ถ้าเป็นของแบรนด์นี้นะครับ ไม่เด้งครับ แบรนด์ที่ช่างพีทนำมาขายเอง จัดจำหน่ายครับ บ่เด้งครับ แล้วดันฝุ่นให้ รับประกันงานคลีนนิ่งสะอาดปลอดภัยครับ ไร้ฝุ่น สวัสดีครับ ผมช่างพีทหนุ่มหน้ามนคนขี้โม้ครับ สวัสดีครับ <laughs> เรื่องงาน 100% ครับผม สวัสดีครับ เอายิ้มได้ยัง